บอกพ่อผมได้ไหมวิธีกินโสมดิบ
อืมแล้วกูเขียนเองก็ได้ได้ได้
ๆดูนะครับ
นี่นี่วิกินโสมดิบๆ <laughs> แฟนกำลังเป็นหนูทดลองให้ เดี๋ยว <laughs>
ฟันไม่มีไม่มีฟันเคี้ยว ฟันข้างล่างหมดแล้วเหลืออยู่ นี่ เหลือแต่ข้างหน้า ข้างในหมดแล้ว กินยากมีแต่มีแต่ไอ้ล้นหลนซัดกันเลย อืม กินโสมดิบอร่อยมากครับ สุดยอด มันจะออก ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก อร่อยมากแต่อร่อย ออกหวานหวานหน่อย อืม เขาจะว่าบักกล้วยเอ้ย
โอ้เดียงถ่ายวิดีโอเว้าดีๆ
<laughs>
<laughs> มันสิได้เข้าเครื่องปั่นให้กินพู้นเดะเจ้าเนี่ย
ไม่มีฟันเคี้ยวครับ
หยัง
แต่อร่อย สุดยอด
หวานบ่
อืม
หวานเนาะ
กินแล้วกระฉับกระเฉง กินแล้วมีแรงตึงตังตึงตังขึ้นมาทันที
เอา กินติล่ะ
มันขมก็มันเพื่อนอยู่ มันเป็นของที่มันกินได้ง่ายๆเด้อบอกไว้ก่อนเด้อโสมโสมแท้เด้อนี่ เออ เบิ่งแน่น่ะนะ ไอ้กินน้ำนี่ก็หน่วย จะเอียงไปเอียงเนาะ
มื้อกินมื้อนั้นก็รสนี้บ่
รสเดียวกันนี่ละ
บ่
เดียวกันเลยเนี่ยแห้งกินหากแห้งๆคักเนี่ย
ฮากแรงบ่
อืม หากแห้งๆแต่ว่าอ๋อตัว โอ้ยมันต้องเอาน้ำมาลองเร็วๆเร็วเขา
โอ้ย
น้ำมากิน เอาต่อไปก่อน ไปแล้ว